ครับสำหรับแบบติดตามข้อที่สาม โจทย์บอกว่าในการสร้างตัวเก็บประจุแผ่นตัวนำคู่ขนาน ให้มีความจุ หนึ่ง ฟาราด ถ้าแผ่นอยู่ห่างกัน หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ พื้นที่หน้าตัดของแผ่นจะต้องเป็นเท่าไหร่ ก็ทบทวนก่อนนะครับ ตัวเก็บประจุแบบแผ่นตัวนำคู่ขนานเนี่ย ก็คือมีแผ่นตัวนำพื้นที่หน้าตัด A นะครับ อยู่ห่างกันเป็นระยะ D โดยที่อันนี้เป็นแบบตัวนำที่เป็นอากาศ ตัวเก็บประจุที่เป็นอากาศ ดังนั้นค่าไดเอเล็กตริกก็จะเป็น เอปซิลอนศูนย์นะครับ ข้อมูลตามที่โจทย์กำหนดก็คือต้องการค่าความจุไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่ง ฟาราด มีระยะห่าง D ก็คือ สิบกำลังลบสาม เมตร หรือ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เอปซิลอนศูนย์เนี่ยเราไปค้นเอานะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ แปดจุดแปดห้า คูณ สิบกำลังลบสิบสอง เอ่อ โทษทีครับ คูลอมกำลังสอง หารด้วยนิวตันเมตรกำลังสอง จากนิยามของค่าความจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุแบบแผ่นตัวนำคู่ขนานก็คือ C เท่ากับ เอปซิลอนศูนย์ A หารด้วย D โจทย์อยากรู้พื้นที่หน้าตัดของแผ่นตัวนำนั้นแล้วก็จัดสมการใหม่ เราได้ A เท่ากับ C คูณด้วย D หารด้วย เอปซิลอนศูนย์ ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ C คือ หนึ่ง ฟาราด D คือ สิบกำลังลบสาม เมตร หารด้วย แปดจุดแปดห้า คูณ สิบกำลังลบสิบสอง นะครับ คูลอมกำลังสองต่อนิวตันเมตรกำลังสอง กดคลิกคิดเลขออกมาเราจะได้ A มีค่าประมาณนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คูณ สิบกำลังแปด ตารางเมตรนะครับ ก็เห็นว่าถ้าเป็นตัวเก็บประจุ ที่เป็นอากาศเนี่ยแผ่นตัวนำคู่ขนาน พื้นที่นี่มหาศาลเลยนะครับ ถ้าต้องการความจุไฟฟ้า หนึ่ง ฟาราด นั้นโดยปกติแล้วทั่วไปเนี่ยตัวเก็บประจุที่เราใช้งานทั่วไป จะมีค่าตัวเก็บประจุอยู่ในย่านประมาณ เป็น สิบกำลังลบหกฟาราดหรือว่าประมาณเป็นไมโครฟาราด หรืออาจจะเป็นนาโนฟาราด พิโคฟาราดนะครับ อันนี้คือตัวเก็บประจุที่ใช้งานทั่วๆไป